เซเว่น อีเลฟเว่นเปิดประเด็นเก็บค่าจอดรถหน้าร้านอ.เจษฎาคอมเมนต์เอกฉันท์ สภาองค์กรของผู้บริโภคจุดประเด็นร้อนเกี่ยวกับเซเว่น อีเลฟเว่นที่เริ่มมีการเก็บค่าจอดรถหน้าร้าน โดยมีการระบุเงื่อนไขต่างๆสำหรับลูกค้าที่จอดรถไม่ว่าจะเป็นการจอดฟรี 15 นาทีแรก หรือการจอดฟรี 1 ชั่วโมงเมื่อซื้อสินค้าครบ 200 บาท พร้อมประทับตราหลายคนสงสัยว่ามาตรการนี้เหมาะสมหรือไม่ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ร้านมีมาตรการรักษาสิ่งแวดล้อมเช่นการรณรงค์ไม่ใช้ถุงพลาสติกแต่กลับมาเก็บค่าถุง 1 บาทแทน ซึ่งประเด็นนี้ทำให้เกิดการถกเถียงในโลกออนไลน์ เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2567 Facebook ของสภาองค์กรผู้บริโภคได้นำเสนอประเด็นนี้ โดยชาวเน็ตส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าการเก็บค่าจอดรถในพื้นที่ส่วนตัวของเซเว่น อีเลฟเว่นไม่ถือว่าเป็นเรื่องผิดหากผู้จอดรถไม่ได้เป็นลูกค้าของร้าน เพราะในกรณีที่พื้นที่จอดเต็มจากผู้ที่ไม่ได้เป็นลูกค้าอาจทำให้ลูกค้าจริงไม่มีที่จอดส่งผลให้ธุรกิจเสียหาย นอกจากนี้ประเด็นการเก็บค่าถุง 1 บาทก็ถูกนำมาพูดถึงด้วยเช่นกันโดยหลายคนเห็นว่าการเก็บค่าถุงมีจุดประสงค์เพื่อให้คนตระหนักถึงการลดใช้ถุงพลาสติกไม่ใช่เพื่อเป็นการแสวงหากำไรเช่นเดียวกับที่หลายประเทศเช่นญี่ปุ่นก็มีการเก็บค่าถุงเช่นกัน อ.เจษฎาคอมเมนต์เอกฉันท์ นายเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยโดยให้ความเห็นว่าพื้นที่จอดรถเป็นของเอกชนถ้าคุณไม่ใช่ลูกค้าก็สมควรถูกเก็บเงินค่าจอดไม่แปลกอะไร ส่วนการเก็บค่าถุงพลาสติกก็นับว่าเป็นการกระตุ้นให้ผู้บริโภคมีสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำกันในต่างประเทศเช่นกัน